รับรางวัลค่ะ
ครับ
เออ
ยังไงคะรางวัลอะไรเอ่ย
เราฮอตจริงหรือเปล่า
ถือ อะไรนะครับ
หนุ่มฮอตหนุ่มฮอตของเรา
ฮอตตามคนอื่น
อ่า
ก็ดีใจครับ นี่ถือเป็นรางวัลแรกหลังจากเปิดโควิดเลย ก็ ดีใจวันนี้ไม่ใช่แค่ได้รางวัล แต่ว่ารู้สึกดีใจที่เราได้เจอเพื่อนๆที่ในวงการอ่ะ แบบ มีแต่คนที่ผมอยากเจอ
เออ
แบบเจอแต่เพื่อนๆเต็มไปหมดอะไรเงี้ยครับ
เรียกว่า เรียกว่าขึ้นไปประชันความหล่อเลยเมื่อกี้เป็นไงบ้างแบบเออ
ไม่กล้าสู้ไม่กล้าสู้
เออ
แล้วก็ตามเขาไปตามเขาไป
วันนี้เตรียมตัวมายังไงบ้างครับการมารับรางวัลครั้งนี้ครับพี่ต่อ
จริงๆก็ไม่ได้เตรียมขนาดนั้น แต่ก็ จริง ๆ เตรียมใจมาเชียร์เพื่อนๆ เพราะว่าวันนี้ทีมใต้ล่ามาครบนะมา4 คนเลย
ได้หมดเลยใช่ไหมคะรางวัลใต้ล่าแต่ละคนได้หมดเลยกวาดรางวัลหมดเลย
แก บ้าน ใต้ล่าใต้ล่าของเรา
จริงๆก็ยังอยากให้ ตัวโปรเจกต์ใต้ล่าได้ด้วยอะไรเงี้ย
อ่า
ยังหวัง
อ่ะฝากขอบคุณแฟนๆที่ support เราหน่อยเนาะ
ครับผมก็ ถึงแฟนๆทุกๆคนเลยนะครับผมวันนี้ ทั้งผมแล้วก็ทีมนักแสดงทุกๆคนในงานนี้เลย ขอบคุณสำหรับรางวัลที่พวกเราได้นะครับขอบคุณที่ เราดีใจมากจริงที่เรามีแฟนๆอยู่นะขอบคุณที่ทำให้เรารู้ถึงแรง support ของทุกคนเสมอ ก็สัญญาว่าจะทำให้มันดียิ่งยิ่งขึ้นไปในงานของเรานะครับผมแล้วก็จะพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆนะครับ
พี่ต่อคะตอนนี้เห็นแบบว่าเราเปิดบริษัทเป็นของตัวเองแล้วใช่ไหมคะ
ก้าวสู่การไปเป็นนักบริหารแล้วเป็นไงบ้างเปิดบริษัทของเรา เออ
ก็ ไม่ได้เชิงว่าแบบบริหารเต็มตัวขนาดนั้นพี่จริงๆสุดท้ายมันคือเราแค่อยากได้ทีมที่คอย
อ่า
support ตัวเราเวลาเราทำงานมากกว่า
เราได้ลงไปทำอะไรบ้างหมายถึงว่าเราได้ดูแลส่วนไหนเป็นแบบหลักๆหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยแบบ
ส่วนที่ออกมาทำเนี่ยครับ
อ่า
ต้องทำอยู่แล้วนะ
เออเรื่อง
ทำอยู่แล้ว
ก็คือเรื่องงานของเราอะไรอย่างเงี้ย
ก็ถือว่าต้องศึกษาแล้วก็ต้องเรียนรู้ถึงพวก detail งานหลายๆอย่างที่เมื่อก่อนเราไม่ได้รู้ ก็ต้องหัดรู้มากขึ้น
อันนี้ร่วมทำกับเพื่อนหรือว่ายังไงครับพี่ต่อ
ทำกับเพื่อนหรือว่าเราเปิดเองอะไรอย่างเงี้ย
เปิดกับคนที่เรารู้สึกว่าเราเชื่อใจ
อ่าก็คือเปิดมา support เราเออ
แต่ว่า ก็รู้สึกว่าวันหนึ่งถ้าเราแข็งแรงพอ มันจะไปข้างหน้าได้อีกอะไร
อันนี้เราคือนั่งแท่นผู้บริหารเลยหรือเปล่าคะหรือว่ายังคะ
ก็สำหรับบริษัทเล็กๆแบบนี้ก็คงต้องเป็นอย่างนั้นครับ
อ่า
เป็นผู้บริหารเนาะลงทุนไปหนักไหมคะพี่ต่อ ลงทุนไปหนักไหมคะ
ลงทุน
ไม่มากขนาดนั้นครับ
เออ
พอสมน้ำสมเนื้ออย่างงี้ได้ป่ะอะไรอ่ะ
ประมาณกี่หลัก มันเป็นบริษัทที่เคยคิดว่าวันหนึ่ง ตัวเราเองต้องมีอยู่แล้ว ก็แค่เอาบริษัทนี้แหละมาต่อยอดเลย
ทุ่มไปกี่หลักครับพี่ต่อ
โอ้ยพวกบริษัทมันก็ต้องมีเจ็บมีอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
โปรเจกต์แรกที่จะได้เห็นกันจะเป็นอะไรประมาณไหนที่ต่อเพลงหรือว่าซีรีส์อะไร โปรเจกต์ที่เราจะได้เห็นแรกโปรเจกต์แรกที่เราจะได้เห็นของบริษัทพี่ต่อคืออะไรคะ
จริงๆมันคือพูดง่ายๆว่าตอนนี้เราเป็นดูแลศิลปินมากกว่า
เออ
อ๋อ
ที่บอกว่าขอแข็งแรงเพราะว่าผมยังถือว่าความรู้ยังน้อย
เออ
แล้วก็อยากขอเวลาศึกษาหรือวันหนึ่งเราทำไปเรื่อยๆฮะเราอาจจะเจอสิ่งที่เราชอบหรือว่าเราอยากลองซึ่งผมว่าบริษัทนี้จะ support เราได้ในวันนั้น
ก็คือให้เริ่มจากเราก่อนหมายถึงว่าเริ่มจากดูแลตรงส่วนของเราก่อนใช่ไหม
มันเปลี่ยนไปเยอะไหมคะด้วยความแบบภาระหน้าที่มันมากเพิ่มขึ้นกว่าเดิมอะคะจากเมื่อก่อนเราทำแค่เบื้องหน้าอย่างเดียว
เออ
ผมว่าภาระไม่ได้เพิ่มขึ้นแต่สิ่งที่ต้องเพิ่มขึ้นคือความรับผิดชอบ
เออ
ที่ต้องเพิ่มแบบเพิ่มจริงๆอะไรอย่างเงี้ย
การจัดสรรตัวเองอ่ะมันเรายากขึ้นไหมอะไรเงี้ย
ผมว่าดีขึ้น
อืม
มันเหมือนกับมันไม่ได้หลายขั้นตอนนะฮะมันเหมือนกับสุดท้ายแล้วอย่าง มันก็จะคนละเวกับตอนสมัยที่เราอยู่นาดาวบางกอก
อ่า
ตอนนั้นมันจะเราจะมีหลายฝ่ายมากๆแล้วทุกคนจะต้องแบบคุยกันหมดแต่อันเนี้ยมันเหมือนกับว่า ตอนอยู่นาดาวเรารู้แค่บางอย่างก็ได้แต่ตอนเนี้ยเราอยากรู้อะไรเราก็ไปศึกษาอะไร
เหมือนเราเอาความรู้จากตอนเราอยู่นาดาวมาปรับใช้กับบริษัทเราไหม
ด้วย
เออ
จริงๆก็ต้องขอบคุณเพราะว่านาดาว ผมเรียกไม่ได้ว่าหนึ่งนอกจากจะเป็นที่ให้กำเนิดผมอ่ะ เขาเป็นประสบการณ์ที่ดีจริงๆที่ทำให้เรารู้สึกว่าที่ทำให้เรารู้ว่าวันนี้เราอยากทำอะไรเราต้องการอะไรอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ในเรื่องของการขยับขยายคือตอนนี้ก็คือขยับขยายแบบเรื่อยๆเลยใช่ไหมคะค่อยๆเติมไปใช่ไหมครับพี่ต่อ
ยังไม่ได้คิดแผนขนาดนั้นเลยครับพี่เพราะว่ามันเริ่มมากๆแล้วด้วยสถานการณ์ตอนเนี้ย
เออ
ผมไม่อยากลง detail แต่ผมเชื่อว่าทุกคนเข้าใจดีว่าคือตอนนี้เราก็ไม่รู้ว่าเราจะขยายไปไหนเพราะแบบมันยังไม่ได้ดูเคลียร์ขนาดนั้นอะไรเงี้ย
มีจีบเพื่อนๆในนาดาวเก่าๆไปร่วมแจมไหมคะ
เออ แก๊งเพื่อนอะไรอย่างเงี้ย
ไม่มีเลยครับ
ไม่เลยเหรอ
แต่ส่วนใหญ่คิดว่า ถ้าจะจีบคือจีบเพื่อโปรเจกต์อนาคต
อ่า
อ่าแสดงว่าในอนาคตจะต้องมีโปรเจกต์ ที่เราคิดไว้แล้วแน่นอน
เอาเป็นว่า ถ้าความสามารถผมถึงนะ
อ่า
ก็อยากทำอยากลองครับ
แต่ตอนนี้ก็เตรียมปั้นเด็กเด็กใหม่ศิลปินใหม่หรือยังคะ ปั้นอยู่ใช่ไหมคะหรือยังไง
รู้สึกว่าตอนเนี้ย
ปั้นตัวเองเหรอตอนนี้
ดูแลตัวเองให้ได้ก่อนก่อนจะดูแลคนอื่นครับใช่
เออ
อ่ะพี่ต่อถามถึงวันนี้ได้มีโอกาสได้เห็นพี่ต่อแบบได้มีโอกาสได้มาเจอเพื่อนอย่างวันนี้ได้มีโอกาสได้มาเจอซีนูนิวด้วยหลังจากที่เกิดเรื่องไปวันนั้นเป็นยังไงบ้างคะ
เออ เราได้พูดคุยอะไรไหมอะไรอย่างเงี้ยหลังจาก
ก็คุยตลอดตั้งแต่รับรางวัลเพราะว่าพี่ซีเขารับต่อจากผม
อ่า อ่า
ก็คุยตั้งแต่เขาเดินลงเวทีมาแล้วเมื่อกี้อยู่ข้างหลังก็คุย
อืม
คือหลังจากที่ต่างฝ่ายต่างพูดต่างชี้แจงไปแล้วอะ เรารู้สึกโอเคขึ้นไหมจริงๆแบบ
ผมว่าสุดท้ายแล้ว
อืม
มันไม่ได้อยู่ที่ว่าเราโอเคหรือไม่โอเคพี่มันคือทุกคนมีเหตุผลของตัวเองแล้วจริงๆแล้วทุกวันนี้ เราก็ควรฟังเหตุผลและความคิดเห็นคนอื่น
อา
แม้แต่เราอยากให้ทุกคนฟังความคิดเห็นเราเลย แล้วทำไมเวลาความคิดเห็นคนอื่นเราถึงไม่ฟัง
เออ
ผมว่ามันเลยเป็นเรื่องที่ง่ายๆแล้วก็เอาจริง พอเราเป็นเพื่อนร่วมอาชีพกันอะ โกรธกันไปทำไมอะ
อา
เราต้องทำงานด้วยกันแล้ววันหนึ่งเราก็ต้องเจอกันมันเลย แถมเอาจริงพี่เขาก็โตกว่าผม ผมก็ยังเคารพเขาในฐานะเป็นพี่คนหนึ่ง
แสดงว่าวันนี้ก็ไม่แบบที่พูดคุยกันคือไม่ได้พูดคุยถึงเรื่องเก่าแล้วใช่ไหมครับพี่ต่อ วันนี้
ก็ นิดนึงแต่ไม่โฟกัส
นิดหนึ่ง
เออ
หมายถึงว่า
อัปเดตนิดหน่อยแต่ว่าไม่ได้แบบไม่ได้เข้าไม่ได้ลง detail อะไรอย่างเงี้ย
คือผมรู้สึกว่าวันนี้คือวันที่ทำให้มันให้ทุกอย่างมันดีอะ
แต่เขาค่อนข้างสองคนที่ค่อนข้างจะห่วงความรู้สึกเรามากนะพี่ต่อซีกับ่นุนิวอย่างเงี้ย
ใช
จริงๆแล้วสิ่งที่ทุกคนไม่รู้คือผมอะก็ห่วงความรู้สึกพวกเขามาก
อืม
อืม
แต่ผมก็แค่รู้สึกว่าแบบสุดท้ายมันคือความเข้าใจเป็นหลักพี่
อืม
คือถ้าเราพร้อมที่จะเข้าใจผมว่าทุกปัญหามัน ไม่ได้ผ่านยากขนาดนั้น
อย่างงี้ว่าเวลาเราออกงานอะไรอย่างเงี้ยบางเขาเรียกว่าปฏิกิริยาของแฟนคลับอะเปลี่ยนไปไหมจากที่เราเกิดเหตุการณ์ขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเอาจริงๆแล้ว
ไม่เลย ผมรู้สึกว่า ผมเชื่อว่าทุกคนมี วุฒิภาวะ
อืมๆ
แล้วผมรู้สึกว่า แม้แต่กระทั่งวันตอนวันเนี้ยที่ผมขึ้นไปรับรางวัลบนเวทีอ่ะ เขาก็ยังคงมอบความน่ารักให้เรา
อืม
โดยที่แบบ ผมชอบความไม่มีข้อแม้นี้
อา
ผมชอบ
ๆก็คือเหมือนว่าเพื่อนร่วมวงการอะเนาะมันคือการคุยให้ความเข้าใจกัน
ใช่
อ่ะโอเคเนาะโอเคขอบคุณต่อค่ะอินเสิร์ตกันต่อค่ะ
โอเคนะขอบคุณค่ะ